ตัวแม่ของวงการอัปเดตชีวิตล่าสุด ตอนนี้ดีเว่อร์ย้ายไปอยู่ที่อิตาลี ขึ้นแทนเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้สำหรับไอซ์อภิษฎา ที่ตอนนี้ขอบินลัดฟ้าไปอยู่ที่ประเทศอิตาลีบ้านของคุณสามีชาวต่างชาติ และหากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของแม่ไอซ์อยู่นั้น จะเห็นได้ว่าเธอจะออกมาโพสต์ภาพชีวิตแม่บ้าน เลี้ยงลูกดูแลสามีให้ได้เห็นกัน แถมในตอนนี้น้องเลอาเข้าสู่ช่วงวัยที่น่ารักน่าชังสุดๆ แถมชีวิตตอนนี้ของไอซ์ก็ดีสุดๆ สามีรักสามีหลง ซื้อบ้านพักต่างอากาศบนเขาที่ประเทศอิตาลี ล่าสุดไอซ์ได้ออกมาอัปเดตชีวิตผ่านรายการ เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม โดยไอซ์ได้เผยว่ายอมให้สามีบงการชีวิต เมื่อก่อนไม่รู้ตัวเลยว่าจะได้คนแบบไหนมาเป็นสามี แต่เราก็รู้ว่าเราชอบคนแบบไหน ไอซ์อยากแต่งงานกับคนที่เรารู้สึกเกรงใจ แต่เราไม่อยากวีนใส่เขา แต่คนนี้เราทำแบบนั้นใส่เขาไม่ได้ หรือทำแบบนี้กับคนนี้ได้